กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้ก็มีกับน้ำหมีในช่องไอ้หน้าหมีเช่นเคยวันนี้ก็มาแก้มือกันหน่อยแล้วกัน นะ ไป ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สองมาสวย ยิงไปยิงไปครับยิงไปครับ ไม่ขออะไรมาก ขอร้อยเดียวพอนะวันนี้ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ อ่าเมื่อวานไม่ยังแข็งไม่ใช่ อุ้ยขอโทษครับขออภัยขออภัยพูดคำหยาบหลุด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 แต่แม่งแข็งจริงทุกคน ไม่เชื่อกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ไม่เกิดจริงอ่ะโอ้โหเกินไป เออเอเลี่ยนมา ก็รับชมด้วยความบันเทิงนะใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมูด้วย เออโอ้โหเออไข่มา อย่างน้อยก็อยู่ที่กำไรนะขอให้อย่าลดไป ลดต่ำกว่าร้อยแล้วกันวันนี้ ไม่ได้คืนไม่เป็นไรขออย่าต่ำกว่าร้อยนะ ดีกว่า มันจะดีกว่ามากเลยแหละเออ ไข่ไข่น้องไข่เอาไข่ไม่น่าแตกเนาะ เอ้ยแตกว่ะ แล้วตัวใหญ่มา แตกตอนตัวใหญ่มาตัวใหญ่ก็ไม่น่าจะแตกหรือเปล่า นะ จากประสบการณ์แล้วไม่น่าแตกทุกคน เอเลี่ยนแล้วกัน สวยครับ ขอเล็มๆไป เล็มๆแล้วกันเนาะ เผื่อฟุกเผื่อฟุกเออนี่ไงเผื่อฟุกได้สิบเอง ได้แต่ก็ได้น้อย ต้องตัวเนี้ยต้องตัวเนี้ย ให้ปะล่ะมันจะให้หรือเปล่าล่ะ เอเลี่ยน ว่าโดนว่าโดนแน่เลยว่ะ แตก แตกเฮ้ย เออนั่นแหละสวยครับเก็บหมดแมปได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ได้มายี่สิบ ยิงไปเพื่ออะไรก่อน ได้มายี่สิบเนี่ยเอ้ยแล้วใครใส่ปืนคู่โอ้ นี่ผมเบื่อแม่งชอบกดเองนะ แล้วพาเลทมาอีกโอ้ตาย ลองหน่อยโอ้โหแข็งโป๊กเลยทุกคนเฮ้ยได้ได้ได้พอได้พอได้ พอได้พอได้ เสือดำ เสือม่วง โหไม่แตกว่ะทุกคน สิงโต อุ้ย แต่ยากจัด โหพอเลย แข็งเป๊กนะทุกคนเกิน เก็บตัวเล็กตัวน้อยไปแล้วกันนะ ยังไม่ไหววะ ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเออ พาเลทไม่จ่ายเลย เอเลี่ยนดีกว่า โอ้เอเลี่ยนก็ไม่แตกแล้วอ่ะโอ้โหแล้วแล้วรถ ไข่ โอ้โหเกิน เออได้ไททันมา ยังดียังดียังดี ขอคุณดีๆหน่อยแล้วกันให้ขึ้นร้อยอ่ะถ้า ขึ้นถึงร้อยพอเลย ให้ยิงไม่แข็งนะพ้นสงกรานต์มานี่ไม่ดูดกูคืนหมดเลยเอ้ยคูณหกร้อย เอ้ยร้อยยี่สิบเอาดิเอากำไรมาเฉยกำไรมาเฉยได้คืนทุนได้ ได้ตามทุนคืนได้อีก เอาดิพอดิครับรออะไรครับ โอ้โห อีกห้าบาทก็คืนทุนแล้วไม่เอาไม่เอาต่อครับเดี๋ยวเสียนะ ได้แล้วก็ไปดีกว่าครับก็ใครชอบผมก็ละหนึ่งไลค์หรือ subscribe ให้น้ำหมูด้วย โอเคแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ